ส่วนหนึ่งของคลิปวิดีโอที่ปรากฏบนหน้าโซเชียลมีเดียซึ่งสร้างกระแสจนถูกพูดถึงเป็นวงกว้าง เกี่ยวกับพฤติกรรมของอินฟลูเอนเซอร์ชาวไทยบริเวณจุดยอดนิยมของนักท่องเที่ยวที่มาถ่ายภาพภูเขาไฟฟูจิหน้าร้านสะดวกซื้อ นำมาสู่กระแสวิจารณ์ว่าเป็นการกระทำที่เหมาะสมหรือไม่ เรื่องดังกล่าวเกิดขึ้นในช่วงเวลาที่ญี่ปุ่นกำลังเผชิญกับความกังวลเกี่ยวกับนักท่องเที่ยวต่างชาติที่เดินทางเข้ามาในญี่ปุ่นเป็นจำนวนมากซึ่งไม่สามารถควบคุมได้ในหลายด้าน
มันก็เป็นเรื่องที่เกิดมาจากปัญหา over tourism หรือว่ามีนักท่องเที่ยวต่างชาติเข้าไปมากมาย แล้วก็ไปสร้างความเดือดร้อนรำคาญให้กับคนญี่ปุ่นครับ ซึ่งมันก็มีมาอยู่เป็นเนืองๆอยู่แล้วครับ นักท่องเที่ยวต่างชาติตอนนี้เข้าไปเยอะมากๆ เยอะมากเป็นประวัติการณ์เลย ก็คือคนญี่ปุ่นค่อนข้างกังวลกับปัญหานี้อยู่แล้วครับ ถามว่าลงไปอยู่ในสื่อหลักของญี่ปุ่นหรือยัง ผมณ ณ ปัจจุบันที่คุยอยู่ตอนนี้ครับ ก็ยังไม่ไม่ถึงขนาดนั้นนะครับ แต่ว่าในสื่อโซเชียลมีเดียที่คนญี่ปุ่นที่มีความสนใจในประเทศไทย เขาก็จะเริ่มเห็นละว่าประเทศไทยมีความกังวลในในในภาพข่าวที่ออกไปณปัจจุบันครับ โดยเฉพาะคนญี่ปุ่นที่รักเมืองไทยเนี่ยจะกังวลมากๆเลย เพราะว่ากลัวจะชื่อเสียงภาพลักษณ์คนไทยเนี่ยจะออกไปในทางไม่ดีนะครับ แต่ถ้าคนที่ไม่ได้สนใจเมืองไทยไม่ได้รักเมืองไทยอยู่แล้ว ผมว่าถ้าเขามองแบบผิวเผิน มันก็เป็นเรื่องที่น่ากลัวเหมือนกันนะครับ เพราะว่าเขาอาจจะเหมาได้ว่านักท่องเที่ยวชาตินั้นๆทำไมทำแบบนี้นะครับ ซึ่งก็เป็นความกังวลส่วนตัวครับ ในฐานะที่ทำคอนเทนต์มา สิบ ปีเกี่ยวกับญี่ปุ่นเนี่ย ไม่เคยเจอเหตุการณ์แบบนี้ครับ
ก่อนหน้านี้ในญี่ปุ่นเคยเกิดกรณีชาวต่างชาติแสดงพฤติกรรมที่สร้างความรำคาญในเมืองต่างๆของญี่ปุ่นมาแล้วหลายครั้ง ซึ่งในระยะหลังทางการของญี่ปุ่นเริ่มมีการจัดการอย่างเข้มงวดมากขึ้นโดยเฉพาะกลุ่มคนที่โพสต์ภาพหรือคลิปวิดีโอบนโลกออนไลน์
พอถ้าเห็นซึ่งหน้าอย่างเงี้ยครับ ตำรวจก็จะขอเชิญไปพูดคุยตักเตือนเล็กน้อยอะไรอย่างเงี้ยครับ ยังอาจจะไม่ได้ดำเนินคดีตามกฎหมายมากนะ แต่ว่าช่วงหลังๆนะครับ ยกตัวอย่างเช่นเคสของชาวเยอรมันก็ตามอะไรอย่างเงี้ยครับ ณ วันที่เขาอยู่ที่ประเทศญี่ปุ่น คือยังไม่ค่อยเป็นไรครับ แต่ว่าพอสักพักหลังจากนั้นมีการตีแผ่ การกระทำต่างๆในโซเชียลมีเดียแล้วสื่อเอามาจับ เล่นเป็นประเด็นว่าเออมีปัญหาอาจจะสร้างความเดือดร้อนวุ่นวายได้ ก็มักจะมีการตามย้อนหลังนะครับ ไม่ว่าจะเป็นอินฟูในฝั่ง TikTok YouTube อะไรก็ตาม เพราะว่าการที่มาทำคอนเทนต์แบบนี้มันสามารถมีคลิปหลักฐาน ซึ่งคลิปหลักฐานเนี่ยจะเป็นส่วนที่มัดตัวได้ ฉะนั้นถ้าทางการญี่ปุ่นหรือว่าคนที่ได้รับความเสียหายจากเหตุนี้มีการ แจ้งว่ามันเป็นเหตุผิดและอยากจะดำเนินคดี ก็สามารถเอาคลิปตรงนี้เป็นหลักฐานในการดำเนินคดีต่อได้ครับ
世界の真ん中で咲き誇る
ญี่ปุ่นเพิ่งอยู่ภายใต้การบริหารของรัฐบาลที่นำโดยทาคาอิจิซานาเอะได้ไม่นาน
日本外交を取り戻します。
ซึ่งถูกจับตาว่าจะเข้ามาวางนโยบายจัดการกับชาวต่างชาติอย่างเข้มงวดมากขึ้น โดยเริ่มออกนโยบายตรวจคัดกรองผู้ที่เดินทางเข้ามาญี่ปุ่นตั้งแต่ต้นทางก่อนขึ้นบิน ซึ่งครอบคลุมถึงประวัติอาชญากรรม มีการปรับกฎเกณฑ์การใช้ที่ดินของชาวต่างชาติ รวมถึงมาตรการป้องกันด้านอาชญากรรมที่เข้มงวดมากขึ้น บนแนวทางที่ต้องการให้สามารถอยู่ร่วมกันได้กับชาวญี่ปุ่น โดยไม่กระทบกับคนในพื้นที่
เมื่อเทียบกับสมัยก่อนผมเข้าใจว่าเขาเข้มงวดมากขึ้นเยอะเลยครับ เพราะว่าปัจจุบันมีนักมีคนต่างชาติที่มาเข้ามาทำงานในประเทศญี่ปุ่นเยอะรวมถึงนักท่องเที่ยวเองเขาหลังจากนี้ผมเชื่อว่ารัฐบาลคุณทาไกชิ ซานาเอะเนี่ยน่าจะปรับกฎระเบียบค่อนข้างเยอะเลยครับ เพื่อจะให้มีความเท่าเทียมแล้วก็มีความยุติธรรม คือเขาคงไม่ได้แบ่งแยกครับว่าเป็นคนต่างชาติคนญี่ปุ่น แต่ว่าเขาอยากจะสร้างกฎระเบียบเพื่อให้คนไม่ทำผิดกฎหมาย ทุกอย่างที่ว่านี้ไม่ใช่การกีดกันคนต่างชาติ แต่ว่าเป็นนโยบายที่อยากจะทำให้คนต่างชาติเข้ามาอยู่ในประเทศญี่ปุ่นเนี่ยเข้าร่องเข้ารอยมากขึ้น ป้องกันอาชญากรรม แล้วก็รักษาสวัสดิภาพของคนญี่ปุ่น ให้เขาสามารถใช้ชีวิต ในที่ที่เขาเคยอยู่อย่างปกติสุขได้เหมือนเดิมครับ
เมื่อมีมาตรการที่รัดกุมมากขึ้น กลายเป็นภาพสะท้อนที่ส่งถึงหน่วยงานที่เกี่ยวข้องของแต่ละประเทศในการให้ความร่วมมือและสื่อสาร ขณะเดียวกันยังเป็นการส่งสัญญาณให้นักท่องเที่ยวทำความเข้าใจในบริบทของสถานที่ เพื่อลดการเกิดความขัดแย้งที่ส่งผลเป็นวงกว้างต่อภาพลักษณ์โดยรวม ธรณินทร์เทพวงศ์ ไทย พี บี เอส รายงาน